สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมบอย outlier combo นะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยเกม FATAL Fury นะครับ ก็อย่างที่ทราบดีนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เดือน หก นะครับ ก็มิถุนายนนี้ได้ปล่อย dlc ตัวแรกมาเป็น Andy Bogard นะครับ ก็ก็เป็นตัวแรกเลยตัวทางซ้ายนี่เขาบอกว่าเป็น Summer สองพันยี่สิบห้า อ่า วันนี้เราก็จะมาชวนคุยคาดเดากันว่า อ่า แล้วตัวอื่นๆล่ะ จะมาเมื่อไหร่ดี อ่า ผมก็แสดงความคิดเห็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่าตัวแรกมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก ใช่ไหม แล้วลองย้อนกลับไปดูเกมเปิดวันที่นี่ ยี่สิบสี่ เดือน สี่ อ่า ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ห่าง สอง เดือนใช่ไหมครับ แล้วผมก็มาคิดว่าเนี่ย เคนเนี่ย น่าจะมาเดือน แปด แน่นอนเลย ยี่สิบสี่ อ่า ใช่ไหมครับ แล้วก็ Fall สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็น่าจะเป็นเดือน สิบ เลย อ่า เว้นไป สอง เดือน อย่างละ สอง เดือน ถ้าไทม์ไลน์ประมาณนี้ก็ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ มา Winter นี่ก็หน้าหนาวเลยก็น่าจะปลายปีฮะ ปลายปีก็เดือน สิบ อ่า เว้นอีก สอง เดือนธันวา ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ธันวา ประมาณนี้เลย ผมก็คาดเดาอย่างนี้ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย มิสเตอร์บิ๊ก นะครับ ก็เป็น Early สองพันยี่สิบหก ก็ Early นี่ก็หมายความว่าเป็นช่วงต้นปีใช่ไหมครับ ต้นปีก็แน่นอน ก็เป็นเดือนหนึ่ง เดือนสองได้หมด ถ้า ถ้าเขาเว้น สอง เดือนก็เป็นกุมภานะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นมกราก็ได้ แล้วก็ประกาศเป็น dlc สอง ต่อไปอะไรประมาณนี้ฮะ ผมก็จากข้อมูลที่มีประมาณนี้ฮะ ก็เหมือนเขาเว้น สอง เดือน สอง เดือนทีเนี่ย จูน ยี่สิบสี่ เดือนหก กับเปิดเกมเปิดตัวมาเป็นเมษา อืม ผมก็คิดเห็นประมาณตัวละ สอง เดือน ผมว่าเขาน่าจะวางไทม์ไลน์ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ อ่า คิดเห็นกันได้ครับ สำหรับผมก็เหมือนประมาณว่าแสดงความคิดเห็นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าจะมาคาดการณ์ ตัว Season Pass สอง แล้วกันว่าจะมีตัวละครอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ ผมก็เป็นอ่าหน้าใหม่นะฮะที่มาเล่นเกม Fighting นะฮะ ก็หลักๆก็จะไปเล่นเกม Fatal Fury เนี่ยแหละครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่ก็เป็นทำงานด้วยนะทำงานประจำแล้วก็มาเล่นเกมก็มาสนใจเกมนี้พอดีนะฮะส่วนเกม Street Fighter Tekken อะไรก็อ่าเหมือนไปกันไกลแล้วฮะไม่อยากตามก็มาเล่นเกมนี้เหมือนแบบชื่นชอบตัวละครใหม่แล้วก็ตัวผู้หญิงนะสวยดี <laughs> ตัว บี เจ เน็ต ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ